คุณผู้ชมครับ ขณะนี้เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ แต่บ้านผม ยังไม่ยอมหยุด มันเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ย้ำครับ สองทุ่มครึ่ง แต่ดู ตอนนี้ท่านไม่อาจจะไม่เห็นสิ่งตรงหน้าผม แต่ผมกำลังจะให้ท่านดูครับ สองทุ่มครึ่ง บ้านกู ยังจะแดกข้าวเหนียวมะม่วงกันอีก ข้าวเหนียวมะม่วง1 กิโลนะครับ กับมะม่วงอีกกิโลกว่า
พอแล้วเสีย
อีนี่คนอยากครับ ใช้ผมลุยฝนไปซื้อ
บอกหมดแล้ว
น้ำหนักมันตอนนี้ก็ปาเข้าไป75แล้ว อันนี้ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ลูกชาวบ้านครับ อันนี้ลูกผม อีตัวอันนี้นะครับ อันนี้ตัวพลอยปาเข้าไป28แล้วครับ นี่ก็กินทุกเรื่องเหมือนกัน เฮ้ย โอ้ย ข้าวเหนียวมะม่วง work ครับ work
ไม่ใช่กินนะ
ว้าว
เราจะเริ่มกินกันแล้วนะครับ
จ่ายดิ
อยากไหมครับท่านผู้ชม